ตั้งค่าการแจ้งเตือนกล้องวงจรปิด HIKVISION เรามาดูกันว่าเราจะแจ้งเตือนได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการตั้งค่าให้ ก็ต้องมีตัวรหัสผ่านที่เป็นแอดมินก่อนนะครับ ถึงจะกดรูปเฟืองอันนี้ได้ อันนี้ผมล็อกอินเอาไว้แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่หัวข้อฟันเฟืองเลย แล้วก็ไปดูตรงนี้ครับ เหตุการณ์นี่ตรงนี้เลย ที่เหตุการณ์นะครับ ตัวเครื่องของผมตัวนี้นะครับ เป็นกล้องรุ่นใหม่ เป็นโมเดลปัจจุบัน ตัวกล้องตัวเครื่องเนี่ยมีความสามารถทางด้าน AI เบื้องต้นให้ ต้องบอกว่า AI เบื้องต้นนะครับ ตรวจจับมนุษย์กับยานพาหนะได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่กล้องอยู่ 1 ตัว ก็ตั้งได้แค่กล้องตัวเดียว แต่ถ้าใครใส่กล้อง 4 ตัว 8 ตัวเนี่ย ก็ต้องตั้งทุกอันนะครับ ต้องตั้งทุกกล้อง ต้องบอกอย่างนี้ ต้องตั้งทุกกล้อง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยให้เราอยู่ที่เมื่อเคลื่อนไหวนะครับ เมนูด้านบนที่เป็นเคลื่อนไหว เราจะแจ้งเตือนหลักๆเลยเรื่องของคน เรื่องของการเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้นะครับ พื้นที่ครับ มาดูที่หัวข้อพื้นที่อีก เมนูพื้นที่ตรงนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เครื่องนี้มีกรอบสีน้ำเงินอยู่แล้ว อันนี้คือพื้นที่ที่เขาตรวจจับนะครับ เราสามารถล้างออกแล้วก็วาดเองก็ได้นะครับ ถ้าผมบอกผมจะวาด เขาบอกว่ารองรับได้10 จุด อ่ะ เดี๋ยวผมสอนเทคนิคตรงนี้นะ เราสามารถวาดตรงที่เราต้องการได้นะครับ สมมุติว่าตรงพื้นที่อื่นผมไม่อยากจะให้ตรวจจับเลย ผมอยากจะตรวจจับแค่ช่องนี้ อันนี้เป็นการสมมุติขึ้นมานะครับ ก็เมื่อกี้ผมกดวาดแล้วก็เป็นรูปดินสอมาแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยกดคลิกซ้าย1ครั้งครับ แล้วก็ลากนะครับ แล้วก็สุดตรงไหนกดคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมออกมาเป็นกรอบให้แล้ว ผมได้กรอบสามเหลี่ยมแล้ว แต่ไม่เอา เอากดอีก ผมจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ จุดสุดท้ายที่เราจะลงเนี่ยครับ ให้เป็นคลิกลงไป คลิกซ้ายลงไป1ครั้ง อ๋อ นี่จุดสุดท้ายของผม ถ้าผมจุดเสร็จหมดแล้วเนี่ย จุดสุดท้ายที่จะยก ที่จะบอกว่ามันเสร็จ ให้กดคลิกขวานะครับ เห็นไหม จะขึ้นตำแหน่งที่1ขึ้นมาให้เลย โอเค หมายความว่ากรอบสีน้ำเงินนี้ถ้ามีคนเดินผ่านมันจะเตือนนะครับ ส่วนตรงอื่นมันไม่เตือนแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้กดปรับปรุงด้วยนะ อย่าลืม มันก็จะจำแค่นี้เลย ที่จะแจ้งเตือนเรา ถ้ามีคนอยู่ที่อื่นจะไม่จำนะครับขอโทษจะไม่เตือนนะครับ แล้วก็ปิดเปิดการใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ ปิดเปิดการใช้งานได้แล้วก็สามารถคัดลอกได้ด้วย คัดลอกก็คือคัดลอกไปยังกล้องเบอร์ไหนก็ได้ แต่อาจจะต้องแบบมุมซ้ำๆกันถึงจะคัดลอกได้นะครับ อันนี้แนะนำให้ไปวาดเอาเองแต่ละกล้อง หรือถ้าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจคือ ทั้งจอ ทั้งจอเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค กลับมาที่กล้องหนึ่งก่อน แล้วก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอายานพาหนะนะครับ เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอา เลือกได้ก็ตาม default มันไว้ก่อน เลือกทั้ง2อันเลย ความไวก็คือ sensitivity ของมันนะครับ ความไวอยากจะให้มันไวเท่าไหร่ก็ตาม default ไปก่อนก็ได้นะครับ สุดเสร็จแล้วกดปรับปรุง จบที่เมนูด้านบนตรงนี้แล้วที่เป็นพื้นที่อันนี้จบแล้วนะครับ อยู่ในหัวข้อพื้นที่อันนี้นี่จบไปแล้ว เรื่องของตารางเวลา ตารางเวลาก็เซตได้ค่อนข้างละเอียด ก็คือสีน้ำเงินคือแจ้งเตือน ผมกดให้ดูนะครับ ถ้ากดล้าง แล้วก็ เปลี่ยนเป็นรูปดินสอแล้วเราก็มาคลิกซ้ายลากได้เลย ไอช่องนี้มันหายไปนี่ครับ คือมันไม่แจ้งเตือนตอนนี้นะครับ ก็ระบุเป็นวันได้เลย หรือจะล้างทั้งหมด ก็ได้นะครับ หรือจะไฮไลท์มันลงไปเปิดการปกป้องนะ ก็กดคลิกค้างแล้วก็ลากเมาส์เลยครับ ปึ๊บ นะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดแล้ว กดปรับปรุงให้มันจำนะครับ แค่นี้เองสำหรับตัวตารางเวลา อันนี้ก็ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็เลือกกันเอาเองได้เลยนะครับ ต่อมาหัวข้อนี้ก็สำคัญนะครับ สำคัญที่สุดเลยแหละ ต้องบอกว่ามันสำคัญที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมโยงการแจ้งเตือนของเรา ให้เรามาดูที่นี่ครับ แจ้งเตือนไปยังศูนย์คำว่าแจ้งเตือนไปยังศูนย์เนี่ยหมายถึงเขาจะส่งข้อมูลออกไปที่มือถือในแอปมือถือของเรา ก็ตัวนี้ต้องติ๊กถูกอันนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้มือถือเราได้รับข้อความแจ้งเตือนเวลาที่มีคนเดินผ่าน ติ๊กถูกแล้วก็กดปรับปรุงนะครับ ส่วนอันอื่น มันก็ผมไม่ได้บอกนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปยาวเกินไป อันนี้นะครับอย่าลืมนะนี่นะ อันที่3นะ หรือว่าแจ้งเตือน ศูนย์ไปยังศูนย์ <laughs> ภาษาไทยจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละครับดูที่เขียนว่า ไปยังศูนย์เนี่ย เสร็จแล้ว ที่ตัวแอปพลิเคชัน Hik Connect ในมือถือนะครับ ผมมีทำคลิปไว้แล้ว เราอาจจะต้องดูคู่กัน เพราะว่าในตัวแอปพลิเคชันสามารถปิดเปิดการแจ้งเตือนตัวนี้ได้ด้วย จริงๆมันไม่ได้ปิดนะ มันแค่ปิดการรับข้อความเฉยๆ ก็คือมันจะได้ไม่รำคาญตอนเวลาเราอยู่บ้าน แล้วมันก็เด้งตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะครับ ที่มือถือปิดได้ด้วย แต่ว่าที่เครื่องต้องเซตตามนี้เลยนะครับ มันถึงจะแจ้งเตือนให้นะครับ แจ้งเตือนก็น่าจะแค่นี้เลยสำหรับตัวที่จะทำหน้าเครื่องนะครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ